โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกคนนะครับ ตอนนี้กลับมาสู่ช่อง Tuckiepie กันแล้วนะครับทุกคน ก็ในตอนนี้นะครับ ในตอน Tuckiepie นะครับ เราจะมา รีวิวให้ทุกคนฟังนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของตัวระบบ One Pedal นะครับ ซึ่งก็ต้องบอกงี้ก่อนทุกคน คือเป็นสิ่งที่อ่า คือมันเป็นเรื่องที่ต้องบอกว่ามันค่อนข้างจะถามว่าใหม่ไหมในวงการนี้นะครับ จริงๆมันเป็นเรื่องที่มีมานานแล้วนะ เพราะว่า เป็นสิ่งที่มีในระบบรถไฟฟ้ามายาวนานมากทุกคนถ้าใครได้ใช้รถไฟฟ้าหรือได้จากรถไฟฟ้านะครับในบ้านเรานะ เรามีมาตั้งหลายปีแหละ สามปี ห้าปีอะไรเงี้ยนะครับ ทุกคนน่าจะเคยได้ยินระบบนี้นะครับ คือระบบ One Pedal นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะมาอธิบายให้ฟังกันนะครับ ทุกคนว่า One Pedal คืออะไร นะฮะ แล้วใช้งานยังไง นะครับ ยากไหมต้องปรับตัวยากไหมนะครับ แล้ว รถคันไหนบ้างนะครับที่มีระบบนี้นะครับ เนี่ย อันนี้เป็นหัวใจสำคัญในการซื้อรถเลยผมต้องบอกแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นผมนะ เวลาผมซื้อรถนะ รถคันนั้นต้องมีระบบ One Pedal นี้นะครับ ผมถึงจะทำการซื้อนะครับ มันเป็น choice หนึ่งเลยที่จะทำให้ตัดสินใจในการซื้อนะครับ ไม่ใช่แค่เรื่องของสเปค อะไรต่างๆอย่างเดียวนะครับ อ่า เริ่มแรกนะครับ หัวข้อแรกที่เราจะพูดคือเรื่องของระบบ One Pedal นะครับ One Pedal คืออะไรนะครับทุกคน ก็ก่อนจะพูดถึง One Pedal เรามาเข้าใจในหมวดหมู่ใหญ่นะครับของระบบ อ่าการชะลอความเร็วรถไฟฟ้านะครับ อ่า ซึ่ง ซึ่งนะครับระบบการชะลอความเร็วรถไฟฟ้านะครับ เราสามารถแบ่งออกมาได้เป็นสองอย่างใหญ่ๆนะครับ คืออันแรกคือเป็น ระบบ อ่าการหน่วงนะครับ หน่วงแบบหน่วงธรรมดาทั่วไปนะครับ กับอีกระบบหนึ่งนะครับ คือระบบที่เรียกว่า One Pedal นะครับ อ่า ก็จะมีสองระบบหลักที่ที่ผมสรุปออกมาใหญ่ๆนะครับ ทีนี้เราจะขยายความมานิดนึงก็คือในส่วนของตัว เทียบกับรถสันดาปนะครับ ในส่วนของรถสันดาปนะครับ เวลาเราขับรถไปนะฮะ อ่าเวลาขับรถไป สมมติเราเร่งความเร็วระดับหนึ่งปุ๊บจากศูนย์ไปถึงร้อยอ่าทีนี้เราอยากให้ศูนย์ถึงร้อยของเรานะครับ อ่ามาดูว่าศูนย์ถึงร้อยของเราเนี่ย อ่าเราอยากทำให้ความเร็วเนี่ยอยู่คงที่ตลอดไปนะครับ โดยที่เราไม่ต้องแบบเหยียบเบรกหรือใช้ระบบอะไรก็ตามเพื่อชะลอความเร็วนะครับ รถสันดาปทั่วไปนะฮะเราขับไปถอนเท้าจากคันเร่งนะครับ ระบบก็เฉยๆไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ก็เป็นการแบบ ขับไปด้วยความเร็วนั้น สมมติเราเหยียบที่ร้อยนะครับรถก็จะทำความเร็วร้อยไปเรื่อยๆ แล้วก็จะมีการเสียความเร็วไปให้กับพวกแรงเสียดทานทางลมหรือแรงเสียดทานความร้อนต่างๆนะครับทำให้การ ความเร็วที่เป็นระดับ หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับชะลอชะลอลงมานะครับ จนเหลือ อะไรก็ตามนะครับ แล้วมันก็จะชะลอจนหยุดไปเองแต่ใช้เวลานานมากนะฮะกว่าพลังงานจลน์ที่รถสร้างมานะครับ เนาะแล้วก็จะเหลือความเร็วศูนย์เนี่ยซึ่งมันยากมากนะฮะนานนานนะครับ อ่าซึ่งรถสันดาปก็ประมาณนี้ แต่ในส่วนของตัวที่เป็นรถไฟฟ้านะครับ รถไฟฟ้าเนี่ยโดยส่วนใหญ่จริงๆผมว่าแทบทุกคันนะไม่น่าไม่น่ามีคันไหนไม่มีนะครับ จะมีระบบที่เรียกว่าระบบการหน่วงอ่าระบบการหน่วงมีหลายชื่อมากทุกคน ผมต้องการอย่างนี้ มีหลายชื่อมาก ชื่อแรกก็คือเขาเรียกว่า อ่า regenerative braking อ่า regen brake นะเขาเรียกภาษานี้ก็ได้นะครับ regen brake ก็คือระบบที่เรียกว่า เป็นการชะลอนะครับ regen ก็คือการเอาพลังงาน regenerate ก็คือเอาพลังงานมา generate ซ้ำ regenerate นะครับ ก็คือเอาพลังงานที่เรา ได้ทำการใช้หรือสร้างไปแล้วเรียบร้อยนะครับ recycle กลับมานะครับ ก็คือสมมุติเรา เหยียบนะครับ ผมเหยียบความเร็วเช่นจากในดูในจอประมาณ เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบห้า นี่ครับ เราต้องการทำให้ความเร็วนั้นชะลอนะครับ อ่าเราก็ทำการถอนเท้าจากคันเร่งนะครับ รถจะทำการชะลอความเร็ว นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะลองใช้โหมด D นะครับทุกคน เป็นโหมดชะลอแบบต่ำๆ regenerative ต่ำๆนะครับ ผมตั้งคันนี้เป็น regenerative แบบต่ำๆนะครับ ซึ่งในคันนี้ที่ผมผมกำลังขับอยู่ก็คือตัว BMW ix3 นะครับทุกคน ซึ่ง ระบบการชะลอผมตั้งไว้ต่ำสุด คุณจะเห็นที่หน้าจอตรงนี้นะครับ มีขีดตกลงมา ตั้งต่ำสุดชะลอแค่นี้เนี่ยจาก หกสิบ ห้าสิบเก้า ห้าสิบแปด มีการชะลอแต่ชะลอด้วย rate ที่ต่ำเพราะผมตั้งไว้ต่ำสุดนะครับอ่าซึ่งคันนี้มันตั้งได้สามระดับ อ่าสี่ระดับแล้วกัน อันแรกคือ low นะครับ low medium high แล้วก็เป็น auto auto นี่มันก็จับตาม รถคันหน้าอะไรว่าไปนะครับ แต่ว่าผมไม่ค่อยชอบใช้ ผมก็จะตั้งเป็น low อ่าผมก็อยากให้มันชะลอเหมือนรถน้ำมันหน่อย เพราะว่าผม ไม่ไหวกับอาการเวียนหัว สมมติสมมติผมเป็นคนไม่ชิน <laughs> แต่ที่ตัวเองชินนะครับ เราก็จะมีอารมณ์แบบเออลองลองลองในการชะลอหน่อยอ่ารถรถคันหน้าเริ่มเบรกอ่าเราชะลอเนี่ยมันจะหน่วงช้ามากทุกคน เราจะไม่รู้สึกถึงอาการ บุบบับบุบบับบุบบับอย่างนี้นะครับ แต่กลับกันถ้าคุณใช้โหมด One Pedal นะครับ รับรองถ้าคนไม่ชินนะ มันจะมีอาการเวียนหัว มันจะรู้สึกไม่ดีนะครับต้องบอกนี้เลย แต่สำหรับผมผมชินแล้ว ผมก็เลยจะสามารถจับระดับอะไรพวกนี้ได้นะครับ เพราะนั้นมันก็เป็นอะไรที่ต้องฝึกนะทุกคน ถ้าทุกคนสามารถฝึกได้จนเก่งแล้วนะครับ ทุกคนจะสามารถใช้ One Pedal โดยที่ไม่มีอาการแบบเวียนหัวหรือแบบ จะอ้วกอะไรนะครับ ซึ่งก็ถามว่าในคันนี้สามารถทำได้ไหมก็ทำได้ นะครับ ซึ่งถ้าคุณจะลองทำคุณก็ทำได้นะแต่แต่ว่าต้องใช้ความชินหน่อย อ่าผมทำให้ดู ถ้าเราปรับเป็นตัว one pedal นะครับ ตบใน บี เอ็ม คันนี้มันตบซ้ายเพราะว่ามันเป็นรุ่นเก่าครับทุกคน ถ้าเป็นตัว ix สาม รุ่น สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย ปัจจุบัน สองพันยี่สิบสาม นะครับ ก็คือ มันก็สามารถ อ่ากดเขี่ยเอานะครับ ถ้าเป็นรุ่นใหม่นะเกียร์ บี เอ็ม ก็จะเป็นเขี่ยเขี่ยเป็นก้อนกึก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  เขี่ยสองรอบจึ๊กจึ๊กมันก็จะกลายเป็นโหมด B แต่คันนี้มันเป็นเกียร์เก่านะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องตบซ้าย อ่าตบซ้ายคุณสังเกตนะครับ การหน่วงนั้นแรงขึ้นสังเกตได้เลย เดี๋ยวผมเร่งไปนิดนึง นี่เราต้องถอนเท้า เห็นไหมทุกคนมันจะหน่วงแรงนะเห็นไหมขีดตัวนี้มันลงมาแรงมากนะครับ กับการถ้าผมกลับไปโหมด B เอ้ยเป็นโหมด D นะครับ เราออกไปปุ๊บ ชะลอถอนเท้า เนี่ยเห็นไหมชะลอน้อยมาก เราจะไม่เห็นถึงความหน่วงเลยนะครับ นี่แหละ อันนี้คือสิ่งที่สองอย่างนี้ต่างกันอย่างที่ผมบอกนะครับ อ่ามาว่ากันต่อ ก็คือมีหลายชื่อ มี regenerative braking หรืออีกชื่อหนึ่งเขาเรียกว่า KERS mode นะครับ KERS อ่า KERS mode ก็ได้ เรียกงั้นก็ได้นะครับ ก็มีมันเป็นสองชื่อนี่แหละ แล้วก็ อีกอันหนึงก็คือเขาเรียกว่าเป็น one pedal นะครับ ซึ่ง one pedal ก็อย่างที่ผมบอกที่ผมใช้ให้ดูคือโหมด B นั่นเองนะครับ โหมด B จริงๆ ถ้าขวาถ้าถามในเรื่องของตัวรถน้ำมันนะ โหมด B หรือโหมด L เนี่ยมันคือลักษณะคล้ายกันก็คือ เป็นการแบบ ใช้เพื่อขึ้นเขาลงเขานะครับ เพราะว่ามันเป็นโหมดที่เราจะหน่วง ดึงรอบเกียร์ให้ให้เป็นรอบ รอบเกียร์สูง เกียร์ต่ำเกียร์ต่ำแต่รอบสูงนะครับ เพื่อ เขาเรียกว่าไงดึง ดึงการเบรกเขาเรียกว่าไงวะใช้ใช้เอ่อ engine brake อ่ะพูดงี้พูดงี้งงนะครับ engine brake ก็คือระบบที่อย่างที่บอกก็คือคล้ายๆคล้ายๆโหมด regenerative braking นะครับ ก็คือ เราจะใช้ตัวเกียร์ฟันเฟืองในเครื่องยนต์เนี่ยเป็นตัวปรับ ความเร็วนะครับอ่าเป็นตัวปรับความหน่วงความเร็วไม่ให้ความเร็วรถมันเกิน ได้ได้ลงเขาได้ง่ายหรือว่าเอาไว้ขึ้นเขาเวลาต้องการแรงบิดเยอะนะครับ เพราะว่าเกียร์หนึ่งมันเป็นเกียร์ต่ำเป็นเกียร์ที่ แรงบิดสูงอ่านะครับ แต่สำหรับรถไฟฟ้านะครับเกียร์ B เนี่ยทุกคนอย่าไปเข้าใจว่ามันเอาไว้ลงเขาอย่างเดียวนะคือเกียร์ B เนี่ยชื่อมันเกียร์ B เฉยๆแต่ความจริงคือมันคือ one pedal นะครับ เนี่ยอย่างใน บี เอ็ม นะครับเกียร์ B ของเขามันก็คือ one pedal เนี่ยผมไม่ได้เหยียบเบรกนะทุกคนผมถอนเท้ารถนิ่ง อันนี้ผมไม่ได้เหยียบคันเร่งนะ รถนิ่งเลยนะครับทุกคน นี่แหละเขาเรียกว่าเกียร์ B หน้ามึนนะวงเวียนรถเยอะมาก อ่ะก่อนเราจะไปสอนเรื่องของการใช้นะครับ เราจะมาพูดเรื่องว่า รถคันไหนบ้างนะครับ ที่มีตัวระบบนี้นะครับ ที่ที่ผมบอกไปนะคือรถคันไหนบ้างมี เกียร์ B นะครับ หรือตัว One Pedal นั่นเองนะครับ ซึ่งรถนี่ที่มีนะครับผมต้องบอกแบบนี้คือ One Pedal เนี่ยมันจะมีหลายสำนักหรือหลายเจ้านะครับ ที่เขาจะอาจจะเข้าใจผิด หรือว่าประชาชนทั่วไปเรานี่แหละเข้าใจผิด เราเข้าใจว่าไอ้รถคันนี้มันมี One pedal นะครับ แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้มันไม่ได้มีหรือมันไม่ได้ใกล้เคียง นะครับ อ่าคือรถรถที่มีนะครับ คือต้องบอกแบบนี้ มันจะมีรถที่อ่าเราเข้าใจผิด ที่ว่ามันอาจจะมี one pedal แต่ one pedal จริงๆแล้วเนี่ยในในความรู้สึกผมนะว่าสิ่งที่เรียก one pedal มันควรจะเป็นอะไรที่ ถึงหยุดนิ่ง นะครับ one pedal มันมีทั้งหยุดนิ่งและไม่หยุดนะครับ ซึ่งมันเป็นอะไรที่นิยามยากนิดหนึ่งเพราะว่าบางคนบอกว่าถอนเท้าจากคันเร่งแล้วรถชะลอก็ก็เอาแล้วนะครับ แต่ว่ามันจะต่างอะไรกับ cruise mode ใช่ไหมในความรู้สึก ผมว่าเออมันกลายเป็นไม่ต่างกัน เพราะฉะนั้นผมก็เลยคิดว่าในนิยามของผมนะ รถที่มี one pedal คือรถที่ถอนเท้ารถหยุดนะครับ ผมจะเอาอันนี้เป็นตัวหลักนะ นะครับฉะนั้นคันไหนมีบ้างนะครับ คันแรกของตัวระบบนี้นะครับ ที่ผมจะกล่าวก็คือตัว ค่ายนี้เลย ค่ายที่ผมขับเนี่ยก็คือค่าย BMW นะครับ BMW เนี่ยมี one pedal แน่นอนนะครับทุกคนบอกเลย BMW ทุกรุ่นนะครับ ที่เป็นรถไฟฟ้ามี one pedal หมด อันนี้คือไม่ต้องตามหาให้ยากเลยนะครับ เป็นค่ายเป็นค่ายเดียวที่รถไฟฟ้าเยอะมากนะฮะ จริงๆก็ถามว่าเยอะที่สุดไหมผมผมว่าก็ ถ้าบ้านเรานะ BMW เนี่ยเป็นรถไฟฟ้าที่รุ่นเยอะสุดนะครับ มีตั้งแต่อะไรนะ ไอ สาม ใช่ไหมที่เป็นรถตุ้ยๆอ้วนๆแล้วก็มี ไอ สี่ อ่า แล้วก็ ไอ ห้า ที่เพิ่งเปิดตัวไม่นานนี้นะครับ มี ไอ ห้า ไอ สี่ แล้วก็มีตัว ไอ เจ็ด อ่า ไอ เอ็กซ์ สาม เอส ยู วี มี ไอ เอ็กซ์ สาม ไอ เอ็กซ์ เนี่ย นะครับ ซึ่งที่กล่าวมาทั้งหมดนะครับ มันจะมี One Pedal หมดเลย ซึ่ง BMW นะครับ One Pedal ของเขาคือเกียร์ B อ่า ทุกรุ่นเลย แค่ระบบอะไรจะต่างกันนิดนึง เช่นเกียร์ B รถรุ่นใหม่จะเป็นการเขี่ยนะครับ เป็นการเขี่ยดึงไปหาเกียร์ D สองรอบจึ๊กๆ มันจะกลายเป็นเกียร์ B นะครับ แต่คันนี้มันก็จะเป็นการตบซ้าย ถ้าเป็นเกียร์รุ่นแบบนี้นะนะครับ แล้วก็รุ่นต่อมาก็คือตัว อ่าของ Volvo อ่า Volvo ก็มี One Pedal นะครับ อันนี้มี ผมไม่แน่ใจว่ามีทุกคันไหม แต่ผมคิดว่ามีทุกคัน เพราะว่า One Pedal ของ บี เอ็ม เนี่ย เอ้ยไม่ของ บี เอ็ม One Pedal ของตัว Volvo เนี่ย มีทั้ง เอ็กซ์ ซี สี่สิบ Recharge Pure Electric กับ ซี สี่สิบ Recharge Pure Electric นะครับ มีทั้งสองโมเดลเลย ทั้ง Twin กับ Single Motor นะครับ ซึ่งก็ต้องกล่าวแบบนี้ว่า อ่า ผมคิดว่ามีทุกรุ่นนะ แต่ผมไม่รู้ว่า อี เอ็กซ์ สามสิบ เนี่ยจะมีไหม เพราะว่า อี เอ็กซ์ สามสิบ เนี่ยมัน มันเป็นรถที่เรายังไม่มีใครได้ลองขับอะทุกคน ผมก็เลยไม่รู้ว่ามันมี one pedal แบบถึงหยุดนิ่งไหมนะครับนะผมผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่ามีถึงหยุดนิ่งไหมแต่ว่าไอ้สองรุ่นรุ่นพี่เขาอะมีนะครับ สี่สิบ ทั้งสองตัวเลย มี one pedal หมดนะครับ ผมก็เลยคาดเดาว่า ex สามสิบ คงจะมีนะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ one pedal ของตัว Volvo เนี่ยเราจะกดผ่านหน้าจอนะครับ ทุกคนจะไม่ใช่การผ่านเกียร์ B อย่างนี้นะครับ เพราะว่าเกียร์ Volvo ก็มีมีเกียร์เหมือนมันธรรมดาเลย R N D จบเลิกนะครับนะถ้าจะเข้า one pedal คุณต้องไปกดที่จอ แล้วก็ปรับได้เลยหลายระดับนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันปรับได้เยอะแหละ แล้วก็ตัวรุ่นต่อมาคือ Ford Mustang Mach-E นะครับ คันนี้มี One Pedal นะครับ เราได้ลองขับมาแล้ว One Pedal ของเขาก็เปิดที่จอเหมือนกันนะครับ ตั้งไม่ได้นะฮะมีแค่หน่วงกับไม่หน่วงแค่นั้นนะครับซึ่งก็ผมก็ประทับใจชอบดี ทรงเขาเท่ แล้วก็ต่อมาคือตัว ตัวนี้พูดไม่ได้เลยนะครับ ไม่พูดไม่ได้เลย ซึ่งเป็นรถที่ค่อนข้างเป็นกระแสคือ Tesla นั่นเองนะครับ Tesla เนี่ยขึ้นชื่ออยู่แล้วเขาก็ต้องมี One Pedal นะครับ ยังไงมันก็ต้องมีนะ Tesla ไม่มีนี่แบบรับไม่ได้ <laughs> นะครับ Tesla นี่มี One Pedal ซึ่งก็เป็นอะไรที่ดีมากนะครับ มันทำให้เราแบบเอออย่างที่ผมบอกมันทำให้เราขับสบายขึ้นนะครับ ถ้าสำหรับคนชินนะฮะซึ่ง One Pedal ของตัว Tesla ก็ปรับที่จอเหมือนกันนะครับอ่ะคุณสามารถปรับที่จอได้ หน่วงแรงนะครับ รถทุกคันที่มี One Pedal ถึงหยุดนิ่งหน่วงแรงทุกคันนะครับ ไม่มีเว้นคันไหนนะหน่วงแรงแรงนะครับ ก็หลักๆก็จะมีสำหรับค่ายยุโรปหรืออเมริกาจะมีแค่เท่านี้นะครับ นอกนั้นไม่มี One Pedal นะทุกคน หรือมีแต่ว่าไม่หยุดนิ่ง อ่า อย่างที่ผมบอกนะครับ นิยามของผมนะคือหยุดนิ่งนะต้องหยุดนิ่ง ถ้าไม่หยุดนิ่งไม่นับนะครับ ทีนี้เรามาดูฝั่งค่ายญี่ปุ่นบ้างนะครับ ญี่ปุ่น ญี่ปุ่นเนี่ยที่ผมรู้แล้วเราลองขับนะครับ คือตัวนิสสันนะครับ นิสสันมีทั้ง Nissan Leaf นะครับ แล้วก็รถที่คล้ายไฟฟ้าก็คือตัว Nissan Kicks e-Power ที่เป็น Gen หนึ่ง <laughs> Gen หลังไม่มีแล้วนะครับ Gen หลังเป็น e-Pedal ไม่หยุดนิ่งนะจ๊ะ ไหลไหลถอนเท้าไหลนะครับ ไม่หยุด แต่ Nissan Leaf เนี่ย Nissan Leaf ตัวที่ปัจจุบันยังขายอยู่ก็ยังเป็น One Pedal อยู่ แล้วก็ตัวอื่นที่ยังไม่ไม่ขายบ้านเราคือตัว Nissan Ariya อันนี้ผมไม่รู้จริงๆ Ariya เนี่ยหยุดนิ่งไหมนะครับ แต่ผมก็คาดเดานะว่าคงไม่หยุดนิ่ง เพราะมันเขียนว่าเป็น e-pedal เหมือนกันนะครับ ไม่รู้เหมือนกันทุกคนมันตอบไม่ได้เพราะว่าเราไม่ได้ลองขับไง ทีนี้เรามาขยับมาสู่ค่ายอื่นบ้างนะครับ ที่มีระบบคล้าย One Pedal แต่ไม่ถึงหยุดนิ่ง แต่มีความหน่วงที่แรงมากนะครับ ก็คือรถค่ายจีนนั่นเองนะครับ รถค่ายจีนเนี่ยผมจะเรียงลำดับความแรงแบบนี้ คือมันจะมีอันที่แรงมากกับอันที่โคตรไม่แรงนะครับ อ่าพูดแบบนี้เลย อันที่แรงมากคือยกให้น้องใหม่นะครับ ที่เพิ่งเข้ามาคือ changan นั่นเอง changan Deepal นะครับ ตัว Deepal เนี่ยมีตัวเอ่อเขาเรียกว่า one เขาก็เรียก one pedal มั้งนะครับผมแต่ผมเขาไม่ได้เขียนที่หน้าจอ one pedal ที่ผมไปลองขับอ่ะเขาเรียกว่าเป็นก็ เป็น Regen Brake เหมือนกันนะครับ แต่เราสามารถปรับระดับได้นะครับ เนี่ยปรับได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ นะฮะ แต่ถ้าคุณเลือกเป็นโหมดต่างๆ พวกโหมดสปอร์ต โหมด normal อะไรพวกนี้นะครับ การตั้ง Regen Brake เขาจะตั้งเองนะ แต่เราสามารถกดตั้งค่าด้วยตัวเองได้นะครับ ตั้งโหมดอะไรก็ตามไม่รู้ของตัวเองอะตั้งพวงมาลัยสปอร์ต ช่วงล่าง เอ่อ ไม่ใช่ช่วงล่างเขาเรียกว่าอะไรนะ พวงมาลัยสปอร์ต คันเร่งสปอร์ต แต่ตั้ง regen ร้อยก็ได้ ทำได้เหมือนกัน ผมเคยทำแล้ว regen ร้อยของเขาเนี่ย หน่วงแรงมากนะ Deepal เนี่ยเป็นรถจีนคันแรกที่ผมได้ลองขับแล้วมันหน่วงแรงๆนะครับ เพราะว่าคันอื่นรถรถจีนคันอื่นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพวก ORA หรือ mg อะไรพวกเนี้ยนะครับ ไม่ไม่หน่วงหยุดนิ่งนะ หน่วงไม่แรงมากนะ หน่วงเบา เบาบางมากทุกคน จริงๆมันหน่วงไม่ค่อยแรงเลย ผมก็เลยความรู้สึกว่ามันมันเบานะ มันก็ไม่แรงเท่าไหร่ แต่ว่าต้องบอกว่า Deepal เนี่ยยกลกให้เลยนะครับ เรื่องความความหน่วงแรง แต่เขาไม่ถึงหยุดนิ่งทุกคน หน่วงแรงจริงแต่ว่าไม่ถึงหยุดนิ่ง แต่การหน่วงของเขามันจะมีความเขาเรียกว่าไง ค่อนข้างหัวปัก อ่า ความความหน่วงจะคล้าย Civic หรือคล้ายพวก Accord ที่เราปรับ regen ลบอะตรง pedal อะปรับจนเต็ม มันจะมีความขาดความ smooth นิดนึงนะครับ ซึ่งที่ผมลองขับอะตัวไฮบริดของ Honda นะ จะคล้ายๆกับ Deepal เลย คือหน่วงแรงประมาณนั้นแหละ แต่เรื่องความ smooth ในการถอนจึ๊ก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 อย่างเงี้ยยังยังไม่ค่อยเนียนมาก แต่ว่าถือทำได้ดีแล้วนะครับ ถือว่าทำได้ดีแล้วเมื่อเทียบกับรถจีนอื่นนะ แล้วก็รองลงมานะครับที่มีความหน่วงแรงหน่อย แต่ว่าก็ยังไม่ได้สู้ Deepal ก็คือตัว i-Pedal นะ i-Pedal ของ aion อ่า aion ที่เราได้ลองคือ aion y plus นะครับ aion y plus เนี่ยเขามีโหมดนะทุกคนมี สี่ โหมดเลย แล้วก็มีโหมดหนึ่งเป็นเป็นเรียกว่าโหมด i-Pedal i-Pedal เนี่ยเขาเคลมว่ามันคือ one pedal แต่ว่าที่ผมลองนะครับ มันไม่ได้หน่วงเท่า คือหน่วงแรงกว่าโหมดทั่วไป แต่ก็ไม่สู้ Deepal Deepal หน่วงแรงกว่าเยอะนะนี่ต้องบอกนี้ แล้วก็รถคันอื่นที่มีระบบตัว e-pedal นะครับนะที่ที่มีระบบนี้ที่บอกไปนะครับ ก็คือตัวเอ่อ mg กับ Ora นะครับ mg Ora มีความหน่วงที่ค่อนข้างปานกลางแล้วกัน ไม่ได้ไม่ได้แรง ไม่สู้ i-pedal นะครับ ก็ผมให้สองตัวนี้เป็นความใกล้เคียงกันนะครับ ทีนี้มันจะมีอีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวสุดท้ายนะครับของรถจีนที่ไม่หน่วง ไม่หน่วงดีเลย หน่วงน้อยจนอ่าเรียกหน่วงเหรอเนี่ยนะครับ ก็คือ byd นะครับ byd เนี่ยผมบอกเลย อย่างนี้เรียกหน่วงเหรอเนี่ยความรู้สึกผมนะทุกคน เออเรียกหน่วงเหรอ <laughs> ขนาดขนาด byd นะขนาดเราปรับปรับเป็น High นะ High Regen ยังแบบเบาบางมากผมแทบไม่รู้สึกเลยนะครับ เออ นี่ก็ว่ากันไปทุกคน ทีนี้เรามาดูในฝั่งของตัวรถที่เป็นรถ อ่ารถฝั่ง ยุโรปบ้างนะครับ ที่มีระบบ หน่วงแต่ไม่ถึงเป็น one pedal ก็คือ Mercedes-Benz นั่นเอง Mercedes-Benz เนี่ยผมก็ต้องกล่าวว่ามันเป็นรถที่ ในเรื่องของการใช้ Regen Brake เนี่ย ถือว่าหนักก็หนักได้อยู่หนักใช้ได้ นะครับ แต่ไม่หยุดนิ่งทุกคน ผมลองขับตัว อี คิว เอส แล้วนะครับ ผมลองปรับ Regen จน max สุด แล้วผมลองกลับรถ ปกติเวลากลับรถนะทุกคน เราถอนเท้าปุ๊บมันกลับรถได้เลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องเหยียบเบรกเสริม แต่พอเป็น อี คิว เอส นะ ผมขับไปชะลอเตรียมกลับรถใช่ไหมแล้วเราต้องเบรก เราต้องเหยียบเบรก <laughs> มันไม่หยุดนะครับ ผมก็เลยเคลมว่ามันไม่หยุด แล้วถามถามว่าตัวอื่นมีระบบแบบนี้ไหม เช่นตัว Citroen นี่ไม่ขายบ้านเรา หรือตัว Polestar เนี่ย Polestar เราก็ไม่รู้ แต่ Polestar เป็นแบรนด์ย่อย เป็นแบรนด์ในเครือของ Volvo นะ ผมก็เดาว่าคงจะมี แล้วก็อย่างตัว มินิเออมินิผมลืมพูด Mini Cooper Mini Cooper เนี่ย เป็นหนึ่งในแบรนด์ของ Millennium Auto เหมือนกันทุกคน ก็คือเป็นกลุ่มเดียวกันนะ ถึงจะเป็นกลุ่มเดียวกันก็จริงแต่ มินิไม่มีระบบนี้นะครับทุกคนไม่มี one pedal นะ อ่าเราผมได้ลองขับมาแล้ว Mini Cooper เอส อี ที่เป็นไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่มีโหมดหน่วงแรงนะ นะครับ ถอนเท้าได้ พอชะลอแต่ไม่หน่วงแรง อันนี้ผมต้องกล่าวอย่างนี้เลย ก็ ประมาณนี้ทุกคน เอาประมาณนี้แล้วกันที่ผมรู้สึกว่ามีนะทุกคนตัว One Pedal นะครับ แล้วเดี๋ยวต่อไปเราจะมาสอนทุกคนใช้นะครับว่า One Pedal เนี่ยใช้ยังไงบ้างนะครับ ให้ทุกคนได้แบบเรียนรู้ไปพร้อมกัน ผมจะลองใช้ในกรณีที่เป็นทางลงกับไม่ลงขึ้นกับไม่ขึ้นอะไรเงี้ยนะครับ เป็นให้ทุกคนเป็นวิทยาทานในการดูนะฮะ One Pedal เนี่ยก็ในรถ BMW นะครับ ตอนนี้เราปรับเป็นโหมด B แล้วนะ ทุกคนจะเห็นเกียร์นะครับ อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าโหมด B นะครับ เดี๋ยวเราจะลองขับไปดูทุกคน อ่า นี่นะครับ ทุกคนดูนะ ดูจากจอแล้วก็เทียบกันนะครับ อันนี้ผมเปิดไฟเลี้ยวซ้ายนะ แล้วผมต้องการชะลอเพื่อเข้าโค้งใช่ไหมผมจะถอนเท้านิดนึง ดูจังหวะการถอนผมนะ นี่ สังเกตเท้าผมนะครับ กับสังเกตตัวที่จอ นะครับ ก็ต้องบอกว่า นี่แหละ เวลาผมทำ แล้วสมมติเรามีรถคันหน้าปุ๊บ อันนี้เราก็ถอน ถอนไปต่อ ถอน เห็นไหม ให้ทุกคนได้ดูนะครับ ว่าทำอย่างนี้ ทุกคนสังเกตนะ อ่า นี่เราก็เร่งความเร็วไปปกตินะครับ พอเร่งไปปุ๊บ อ่า เร่งไปปกติเลยครับ ทีนี้เริ่มชะลอ ค่อยๆถอน คุณจะเห็นว่าผมดูถอนเบามากเหมือนไม่ได้ถอนนะครับ อันนี้แหละเขาเรียกว่าความชิน <laughs> ถ้าต้องการเร่งก็เร่งไป นะครับ เร่งไปเลย อ่า เร่ง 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 เห็นไหม เอาไฟแดงเสีย อ่า มีรถชะลอเราก็ค่อยๆถอน มีรถจะเลี้ยว รถจะตรงเราก็ถอน อ่ะไป ใครไปก่อน อ่า ไปก่อน เนี่ยทุกคนเห็นไหม ผมใช้ระบบอย่างนี้ ไป เราก็เหยียบ เหยียบ เหยียบต่อ อ่า รถคันหน้าเริ่มเบรกถอน คุณสังเกตนะครับ ความ smooth ในการถอนผมนะ ผมจะไม่ถอนจนแบบว่าสุดมากนะฮะ ไม่งั้นมันจะหัวปักหัวตำ ซึ่งเดี๋ยวมีคนถามว่า เอ๊ะ ใช้ระบบนี้เมื่อยขาก็เหยียบเบรกไหม เออ ยืนยันเลยเหยียบเบรกเมื่อย เมื่อยกว่านะครับ <laughs> ต้องบอกว่าไม่ใช่ ผมไม่ได้ อ่า ใช้แต่รถ e-pedal ตลอดชีวิตนะ ผม ผมก็เคยใช้รถสันดาปนะครับ อย่างนิสสันเคยเอาเทอร่ามาให้ผมลองขับ ห้า วันเนี่ย ผมก็ต้องบอกเลยว่า เออ ผมขับแบบปกติสบายกว่าเยอะ เพราะว่า เนี่ย เห็นไหม เราถอนเท้าเราก็หยุดเลย เนี่ย แล้วรถมี auto brake hold ขณะใช้ B mode ด้วย ซึ่งมันดีมาก เนี่ย ผมก็ไม่ต้องเหยียบเลยนะครับ เห็นไหมทุกคน รถยังหยุดนิ่งเหมือนเดิมนะฮะ ถ้าเราอยากเหยียบเราก็เหยียบเติมนิดนึงเบาๆ เนี่ย รถก็ยังขยับนิดนึง เห็นไหม ซึ่งเป็นเป็นระบบที่ผมค่อนข้างแบบชอบมากในการใช้ One Pedal แล้วก็ในส่วนของการใช้ One Pedal นะครับ เราจะได้ไฟคืนด้วย อันนี้เป็นข้อดีมากของ One Pedal สมมติว่าเราขับด้วยความเร็ว ไม่ต้องความเร็ว ขับด้วยระยะทาง ร้อย กิโลนะครับ ผมไปอ่านในข้อมูลหลายเว็บและของฝรั่ง แล้วก็ Academy ต่างๆ ของมหาลัยต่างๆนะครับ เขาพูดว่า One Pedal เนี่ยสามารถคืนพลังงานให้เราได้นะครับ สูงที่สุดเลยนะ ที่เคยทำได้คือประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์ สิบสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ถือว่าเยอะมาก แต่คันนี้ผมว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะรถคันนี้มันอ้วนมันตุ้ยนะครับ คันอื่น Tesla น่าจะได้ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ผม ผมคิดว่า คิดว่าถึงนะครับ ถามว่าคิดยังไง ห้าเปอร์เซ็นต์ นี้ ผมก็เดา ผมดูจากอัตราสิ้นเปลืองที่จอ ทุกคนก็สามารถดูได้ ที่จอรถมันจะมีอัตราสิ้นเปลืองอยู่นะครับ มันจะเขียนมาเลย ว่า อ๋อ อัตราสิ้นเปลืองตอนนี้เท่าไหร่ อันนี้ สิบห้าจุดเก้า ผมเคยลองขับเร็วๆมานะครับ ประมาณความเร็ว ร้อยยี่สิบ อัตราสิ้นเปลืองอยู่ที่ ยี่สิบจุดศูนย์ นะครับ หน่วยต่อ ร้อย กิโลเมตร นะครับ พอเราถอนเท้าถึงหยุดนิ่งนะ เออ ตาไฟกินไฟเหลือประมาณ สิบเก้า เออ ก็ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ พอดี นี่ชะลอเห็นไหม เนี่ย ได้ไฟคืนนะครับ เมื่อกี้ สิบห้าจุดเก้า เป็น สิบห้าจุดเจ็ด ได้ไฟคืน ก็ประมาณหนึ่ง ถามว่าทำไมไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือต้องบอกว่ามันไม่มีทางได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วทุกคน มันต้องมี loss อะ <laughs> พลังงานมันต้องมีการเปลี่ยนรูปนะ ยังไง ยังไงพลังงานจากแบตเตอรี่ที่ส่งไปเป็นพลังงานจนรถนะครับ เมื่อเราปะทะลม ปะทะพื้นถนนจากยางจากความร้อนต่างๆนะครับ มันมีการเสียพลังงาน เพราะฉะนั้นการได้คืนมา ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ สิบสามเปอร์เซ็นต์ นี้ ผมว่าก็ถือว่าทำได้ดีแล้วนะครับ ไม่แย่มากนะ ทำได้คืนขนาดนี้ เพราะว่าถามว่าเรา ถ้าเทียบกับรถสันดาปอะทุกคน รถสันดาปนะครับ เราไม่ได้คืนเท่านี้นะ <laughs> จริงๆเราได้คืนน้อยกว่านี้มากนะ หรือแทบไม่ได้คืนเลยเพราะว่ากลายเป็นพลังงานเบรกหมดหรือแม้แต่รถไฮบริดคือรถไฮบริดเนี่ยถามว่าเปอร์เซ็นต์การคืนอาจจะดูเยอะนะเมื่อเทียบกับรถที่ไม่เติมไฮบริดในเครื่องยนต์เดียวกัน แต่ว่าถ้าเอาจริงๆแล้วนะพลังงานที่ได้จากน้ำมันนะครับเป็นพลังงานที่ เขาเรียกว่า พลังงานที่ใช้ได้ออกมาจริงๆอ่ะ เปอร์เซ็นต์น้อยมากนะครับ เมื่อเทียบกับ พลังงานที่ต้องเผาผลาญทิ้งอ่ะทุกคนนึกออกไหม เติมน้ำมันไปร้อยลิตรน่ะใช้ได้จริงอยู่กี่ลิตรเองนะครับ เพราะว่าที่เหลือกลายเป็นความร้อนเครื่องยนต์อะไรหมดนะฮะ เพราะฉะนั้นรถรถไฟฟ้าเนี่ยก็คือ ถือว่าคืนพลังงานมาได้ค่อนข้างเยอะ นะครับถึงมันจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็เถอะมันก็ได้เยอะมากแหละ ยิ่งคันนี้อ้วนตุ้ยด้วยไม่มีทาง <laughs> ผมได้ห้าเปอร์เซ็นต์ก็หรูแล้วนะ <laughs> สิบสามเปอร์เซ็นต์นี่ยากอยู่ <laughs> ถ้าเทียบเป็นกิโลเมตรอย่างนี้ก็ได้อย่างคันนี้วิ่งได้ประมาณสี่ร้อยสี่สิบ สี่ร้อยห้าสิบที่ผมเคยลองขับ ถ้าเราตีว่าสี่ร้อยขับเร็วหน่อย สี่ร้อยเนี่ยคนที่ใช้ one pedal กับไม่ใช้ one pedal คนใช้อาจจะวิ่งได้สี่ร้อยเอ้ยคนไม่ใช้อาจจะวิ่งได้สี่ร้อยคนใช้อาจจะวิ่งได้สี่ร้อยยี่สิบหรือสี่ร้อยสี่สิบอะไรเงี้ยนะครับก็อย่างที่ผมบอกว่าผมขับรถไฟฟ้าคันไหนนะฮะด้วยอัตราเร็วเท่ากับคนอื่นรีวิวนะครับ ผมกลับทำให้พลังงานอัตราสิ้นเปลืองมันดีกว่าคนอื่น นะครับเพราะว่าผมใช้ one pedal ตลอด แทบตลอดตลอดเวลาเลยนะครับยกเว้นเวลาขับทางไกลผมจะมีสลับไปเป็นโหมดบ้านๆธรรมดานะครับโหมดดี นะฮะ แล้วไม่ต้องไม่ต้องกลัวเลยเวลาลงเขาขึ้นเขาโอ้ชิลมากเอารถไฟฟ้าขึ้นเขาลงเขานะอย่างที่ผมเอา Ford Mustang ไปเชียงดาวนี่ บอกเลยว่าสบายสุดทุกคนคือแบบ เออมีระบบนี้มันดีมากเราไม่ต้องเหนื่อยเวลาเรานี่เลย เนี่ยมันทันใจมากทุกคนเร็วกว่าเอาเท้าไปเหยียบเบรกอีก <laughs> เห็นไหมมันเบรกได้พอๆกับ <coughs> เบรกรถยนต์เลยนะครับ โอเคทุกคนประมาณนี้แล้วกันกับการรีวิวนะครับของตัว One Pedal ของรถนะฮะหวังว่าทุกคนจะได้เข้าใจมากขึ้นนะครับว่า One Pedal นั้นมีระบบอะไรบ้างนะครับที่ให้เราได้ใช้นะ ก็เป็นระบบที่ต้องบอกว่าสำคัญมากในรถไฟฟ้า นะครับนอกจากช่วยเรื่องของการประหยัดยังช่วยให้เราขับขี่ได้ smooth แล้วก็ ขับในทุกสถานการณ์ได้นะครับโดยที่แบบไม่ต้องเหนื่อยนะฮะ โอเคจบกันไปกับคลิป Tuckiepie นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปถัดไปสวัสดีครับ